สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแม่เพนจินดามณีนะคะ วันนี้แม่เพนก็จะมีเรื่องราวมาเล่าให้ทุกคนฟัง ว่าการที่เราศรัทธาพญานาค เราอย่าเพิ่งมุ่งหวังว่าจะได้อะไรนะคะ ขอให้เราทำหน้าที่ของตัวเองไปให้ดีที่สุดก่อนนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปี 64 เป็นปีแห่งบารมีพญานาคราชจะขึ้นสร้างบารมี ในการช่วยเหลือ ลูกหลานหรือประทานพร จะมีสรีระสังขารหรือเรียกว่าญาณบารมีนั่นเองนะคะ จะมีการได้สร้างได้ทำไม่ว่าจะเป็นฝั่งลาวและฝั่งไทยนะคะ จะก่อเกิดมีพญานาคที่ก่อเกิด และก็จะมีการบวงสรวงคล้ายๆกันกับที่ประเทศลาวนะคะคล้ายๆกันกับที่ประเทศไทยนะคะ ก็จะมีละไม้คล้ายกันนะคะ เพราะฉะนั้น แม่เพนอยากจะบอกทุกคนว่าในการที่เรามีความเชื่อและความศรัทธาต่อพญานาคราชเราไม่ต้องไปมุ่งหวังอะไรมากมาย ขอเพียงทำไปก่อนแล้วท่านเมตตาอย่างแน่นอนนะคะ และอีกประการหนึ่งก็คือ ในยอดพระกันไตรปิฎกหรือว่าพระกันไตรของพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีให้เรารู้อยู่แล้วว่า พญานาคเคียงคู่กับพุทธศาสนา นะคะ พญานาคคือผู้ศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พญานาคคือผู้ที่จะให้ลูกหลานทุกคน ได้สื่อสาร หรือว่าเป็นการ ศรัทธาความรักและความศรัทธาหรือเรียกว่าสัจจะนั่นเองต่อพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือพญานาคราชนะคะพญานาคมีสี่ตระกูลตระกูลวิรูปักโขตระกูลชัพพยปุตตะตระกูลเอราพทะตระกูลกันหาโคตมะพญานาคอาศัยอยู่ในชั้นจตุมหาราชิกาอยู่บนภูเขาอยู่บนบกและอยู่นาคาพิภพนะคะต้นกำเนิดของพญานาคมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ พญานาคมีเทวนาคาเทวนาคีและก็เทวะคือนาคราชที่อยู่ในชั้นจตุมหาราชิกาและ นาคาธิบดีเป็นนาคราชที่อยู่ในน้ำนะคะเป็นนาคที่อยู่ในน้ำอยู่ในบาดาลเรียกว่านาคาธิบดีมีอยู่9กษัตริย์นะคะการมี9กษัตริย์นี้จะแบ่งกษัตริย์ทั้งกษัตริย์ธรรมดากษัตริย์ปานกลางและกษัตริย์ชั้นสูงจะมี3กษัตริย์กษัตริย์ที่เป็น บัลลังก์นาคบัลลังก์เทวะและก็บัลลังก์นาคาและก็ บัลลังก์นาคราชธรรมดานั่นก็คือการที่เราศรัทธาพญานาคหรือเรามีพญานาค เรามีสายยานแห่งการเป็นลูกเป็นหลานเพราะว่าพญานาคไม่ได้จะมาได้มาเกิด ทุกๆองค์นะคะ แล้วแต่ว่าวาระนั้นๆพญานาคราชได้พรจาก มหาเทพและเทวีเจ้า มหาเทพนะคะ พญานาคราชแห่งตระกูลวิรูปักโขได้รับพรจากพระอินทร์นะคะ ได้รับพรจากพระอินทร์เป็นตระกูล สีทองนะคะและก็ พญานาคราชที่ได้รับพรจากพระพรหมนั่นก็คือตระกูลสีรุ้งนะคะ และพญานาคราชที่ได้พรจากพระศิวะเจ้า นั่นก็คือ ตระกูลสีเขียวนะคะ และตระกูลที่ได้รับพรจากพญายมพการตระกูลสีดำนะคะพญายมพการคือตระกูลสีดำนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละองค์นะคะ แต่ว่า บางครั้ง พญายมราชหรือท่านท้าวพญายมราชก็จะให้พรพญานาคทุกตระกูลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการที่เราศรัทธาพญานาคให้เราศรัทธาด้วยใจเคารพและนอบน้อม ท่านมีจริงนะคะ พญานาคมีจริง ทุกสิ่งที่เราคิดว่าพญานาคไม่มีจริง ก็คงไม่ก่อเกิดที่อยู่ตามวัดวาอาราม คงไม่มีรูปปั้นพญานาคหรือรูปเหมือนกายเหมือน ที่มีญาณบารมีคอย ปกปักรักษาเพื่อจะพา พระภิกษุสงฆ์สร้างบุญสร้างบารมีนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะในตามรูปแบบของ ในตาม พระกันไตก็คือ พญานาค คือผู้มีสัจจะต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นน่ะเราผู้เป็นลูกหลานพญานาค เราจะต้องสร้างคุณงามความดี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อส่งญาณบารมีให้แก่องค์ปู่องค์ย่าและเหล่าเทพเทวา ทุกๆสายญาณจะคือการปฏิบัติและการ ยอมรับความจริงว่าเราอยู่ในโลกมนุษย์แห่งนี้ เราได้มีธาตุสี่ขันธ์ห้าได้มีธาตุกาย นะคะ และมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นี่ก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมติดตัวของเรามาตลอดเวลานะคะ แต่เราจะมี วาระของการสร้างบุญสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีไปแต่ละวาระนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้ แม่เพนให้ท่านผู้ชมหรือสายบุญสายบารมีได้ฟังในวันนี้เพื่อจะเป็นสติสอนใจว่าเราจงอยู่ในความตั้งมั่นอยู่ในสติ สติมาปัญญาเกิดนะคะ ความล้ำเลิศคือความสมปรารถนา ถ้าเราขาดสติเราก็คือผู้ด้อย ถ้าเรามีสติเราก็คือผู้ชนะ ไม่ชนะน้อยก็ชนะมาก และเราก็จะได้ตั้งมั่นในการที่จะ สู้กับมัน ยังมีตราบใดที่เรายังมีสองมือ นะคะ หนึ่งสมองสองมือ นั่นแหละถือว่าเราคือผู้ชนะนะคะ จิตสั่ง ให้เราทำให้เรามุ่งมั่น เราต้องมุ่งมั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปหวั่นไหวต่ออุปสรรคและเรื่องราวอะไร ไม่ต้องหวั่นไหวนะคะ ทุกคนมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม และมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทุกอย่างคือสิ่งไม่เที่ยง สิ่งที่เที่ยงคือกายสังขารของเราก็เช่นกัน กายสังขารของเราจะแตกดับวันไหนไม่รู้ รู้แต่วันเกิดไม่รู้วันตาย ไม่รู้มันจะดับสลาย จะมีโรคร้ายในตัวของเรายังไง เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในความมีสติ มีสติอยู่ทุกเมื่อนะคะไม่ว่าอริยบทของการกินเดินนั่งนอนหรืออริยบทใดให้เราบันทึกคุณงามความดีเราบันทึกน้อยไปหามากเรามีน้อยเราก็ทำตามน้อยเรามีมากเราก็ทำตามมากตามกำลังและปัจจัยของตัวเองที่จะทำได้ทำแล้วไม่เบียดเบียนตัวเองทำแล้วไม่ให้ตัวเองทุกข์ทำแล้วไม่ให้ตัวเองลำบากใจนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคำว่าเป็นมนุษย์นะคะมี5บาททานซะ1บาทนะคะไม่ใช่ว่าการทานมากแล้วจะได้บุญมากได้เท่าๆกันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะได้บุญการบันทึกบุญบันทึกน้อยบันทึกมากก็คือบุญสะสมไปทีละน้อยเหมือนเราฝากเงินในธนาคารเราฝากวันนี้ทีละนิดวันนี้ทีละนิดพอ1ปีเราจะรู้ว่าเราได้เยอะแค่ไหนอย่างแม่เพนผู้มีต้นทุนบุญน้อยแม่เพนก็ให้สติกับคนว่าคนอยู่ในโลกนี้มันยังมีความโลภกันโกรธหลงตัณหาโมหะโทสะยังตัดกิเลสไม่ได้กิเลสอยากมีกิเลสอยากได้กิเลสอยากมีบ้านกิเลสอยากมีรถกิเลสอยากมีอะไรหาทุกวันนี้ก็เพราะกิเลสนี่แหละค่ะถ้าขาดกิเลสคงจะต้องไม่ต้องห่วงอะไรละหนึ่งคือไม่มีหนี้สินสองคือไม่มีความทุกข์ใดๆนี่แหละคือมนุษย์ต้องการนะคะเพราะฉะนั้นนะก่อนจะทำอะไรได้ต้องไม่มีหนี้สองไม่มีความทุกข์ตัดได้แน่นอนค่ะตราบใดที่ยังมีความโลภโกรธหลงตัณหาโมหะโทสะยังตัดไม่ได้แน่นอนนะคะสำหรับแม่เพนว่า วันนี้ก็แม่เพนก็มีสิ่งที่มาเล่าให้ฟังเพียงแค่นี้เนาะก็วันหน้าก็จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะคะ แม่เพนทำคลิปฝากช่องแม่เพนจินดามณีทางช่อง YouTube มีแนวทางและก็สาระดีๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวพญานาคราชนะคะพญานาคราช ก็ยังมีตัณหาและโมหะโทสะอยู่เช่นกันพญานาคราชคือกึ่งสัตว์เดรัจฉานและกึ่งเทพที่ได้พรจากพรหมเทพแต่ละพระองค์นะคะและเพราะฉะนั้นน่ะใครที่เป็นลูกหลานพญานาคต้องอดทน บางครั้งโดนบททดสอบบนบททดสอบก็เพราะกรรมของเรานี่แหละที่เป็นบททดสอบเพราะฉะนั้นเราจะผ่านไปได้หรือไม่เราก็ต้องสู้และอดทนกับมันอย่าท้อ อย่าเป็นทุกข์ จงเพิ่มความสุขให้ตัวเองด้วยการสร้างกำลังใจและสิ่งดีๆให้กับตัวเองรับรองว่าวันหนึ่งเราจะต้องเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอนฝากช่องแม่เพนจินดามณีทางช่อง YouTube มีสาระดีๆทั้งแนวทางในการเป็นสะพานบุญทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคทั้งเรื่องราวที่แม่เพนถูกบันทึกขึ้นมา ด้วยการถูกบันทึกในความฝันและมาเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้แม่เพน ก็ขอฝากช่องแม่เพนจินดามณีเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปที่มีสาระดีๆจากบ้านเลขที่ 97/5 นะคะฝากไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจของหลายๆคนเข้ามาดูมาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้เป็นสะพานบุญและเป็นข้อคิดดีๆให้กับคนที่ยังต้องทำมาหากินและยังมีความอยากความโลภโกรธหลงตัณหาโมหะโทสะนาคราชยังมีการสมสู่นาคราชยังมีการ เขาเรียกว่ายังมีความโลภยังมีการที่แบบ ยังมีการดื่มเหล้าดื่มน้ำจันหรือดื่มของมึนเมาอยู่นะคะ ยังดื่มของมึนเมาอยู่นาคราชนะคะ ยังมีความสำราญ เพราะท่านคือกึ่งสัตว์เดรัจฉานและกึ่งเทพ ข้างขึ้นจะเป็นคนข้างแรมจะเป็นนาคนะคะ1 พรรษาเขาจะ1 พรรษาจะลงไปที่วังบาดาล เพื่อไปขอพรจากปู่ฤาษีเทพอัสดรแห่งนาคาพิภพในการสร้างบุญสร้างบารมี หรือขอพระเวทหรือเรียนพระเวทเพิ่มเติมจากปู่ฤาษีเทพอัสดรแห่งนาคาพิภพนั่นเองนะคะ ขอให้จำไว้นะคะ ใครอยากรู้สาระดีๆก็ขอให้ติดตามช่องแม่เพนจินดามณีทางช่อง YouTube ไม่หวังอะไรมากหวังเพียงแค่เป็นสะพานบุญ และเป็นข้อคิดให้กับทุกคน อนุโมทนาสาธุนะคะ สาธุสาธุค่ะ